ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาบ้านทุกครั้งในวันหยุด ด้วยความเร่งรีบของสังคมไทยในปัจจุบัน ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ได้ละเลยมารยาทอันดีงามไป การอนุรักษ์มารยาทชาวพุทธเป็นสิ่งที่เราควรทำให้เป็นกิจนิสัย การกราบเบญจางคประดิษฐ์ใช้ในการกราบพระรัตนตรัย ท่าเตรียมกราบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง หน้าตรง มือทั้งสองวางลงบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน ส้นเท้าทั้งสองชิด ส่วนผู้หญิงให้นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ เข่าชิด นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง หน้าตรง มือทั้งสองวางลงบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน การกราบเบญจางคประดิษฐ์มีสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ทั้งชายและหญิงยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วแนบชิดติดกัน จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้นพร้อมค้อมตัวลงต่ำ ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดตัวลงกราบ โดยให้มือและแขนทั้งสองลงพร้อมกัน มือคว่ำห่างจากกันเล็กน้อย ให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือ ผู้ชายให้ศอกทั้งสองข้างต่อเข่าทั้งสองข้าง ขนานไปกับพื้น ส่วนผู้หญิงให้ศอกทั้งสองข้างค่อมเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อย ทำทั้งสามจังหวะนี้ให้ครบ แล้วยกมือขึ้นจบในจังหวะที่สอง ซึ่งก็คือปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว การกราบผู้มีพระคุณ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้า รวบมือทั้งสอง ลงกราบพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งค้อมตัวลงต่ำ ให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม กราบเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องแบมือ หลังจากนั้นให้ใช้มือประสานกัน ดันตัวลุกขึ้นในท่านั่งพับเพียบตามเดิม การไหว้พระสงฆ์ ผู้ชายยืนตัวตรง ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับประนมมือขึ้น นิ้วแนบชิดติดกัน ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดส่วนบนของหน้าผาก ส่วนผู้หญิงนั้นยืนตัวตรง ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราถนัดไปข้างหลัง ย่อตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับยกมือประนมขึ้นไหว้ นิ้วแนบชิดติดกัน ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดส่วนบนของหน้าผาก การไหว้ผู้มีพระคุณหรือผู้อาวุโสมาก ผู้ชายยืนตรง ค้อมตัวลงพร้อมประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ส่วนผู้หญิงยืนตรง ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราถนัดไปข้างหลัง ย่อตัวลงพร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ ในลักษณะเช่นเดียวกับผู้ชาย การไหว้บุคคลทั่วไป ผู้ชายยืนตรง ค้อมตัวลงต่ำ ประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก ส่วนผู้หญิงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งที่เราถนัดไปข้างหลัง ย่อตัวลง พร้อมกับประนมมือไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก การไหว้บุคคลระดับเดียวกัน ทั้งชายและหญิงมีวิธีการที่เหมือนกัน นั่นก็คือ ให้ยืนตรง ประนมมือขึ้น นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก ค้อมศีรษะลงเล็กน้อยทั้งชายและหญิง การรับไหว้แบบปกติ คือการรับความเคารพจากผู้มีอาวุโสน้อยกว่า ให้ผู้รับไหว้ประนมมือระดับอก ยืนตัวตรง ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย การรับไหว้แบบถือสิ่งของในมือ ให้ผู้รับไหว้ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย ผมเชื่อว่าสังคมเราจะน่าอยู่ ถ้าเราร่วมกันรักษามารยาทไทย อันดีงามแบบนี้ไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไป